ในชีวิตทุกวันนี้เราวิ่งกันทั้งวัน วิ่งไปทำงาน วิ่งตามเป้าหมาย วิ่งตามความฝัน บางทีก็วิ่งหนีความเหนื่อย ความเศร้า หรือความว่างเปล่าในใจ เราเชื่อว่าถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วเราจะมีความสุข แต่บางครั้งพอไปถึงจริงๆ เรากลับไม่รู้สึกอย่างที่คิด ที่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าความสุขไม่เคยรออยู่ปลายทาง แต่มันแอบอยู่ตามทางเดิน หรือแอบอยู่ระหว่างทางที่เรากำลังวิ่ง ลองคิดดูว่าในวันที่เราวิ่งเร็วเกินไป เรามักมองไม่เห็นสิ่งเล็กๆรอบตัว เราพลาดเสียงหัวเราะของเพื่อน พลาดสายลมอุ่นๆยามเช้า พลาดรอยยิ้มของคนรู้จักที่ทักทายเรา เรามัวแต่วิ่ง จนบางทีเราลืมหยุดมองความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า การหยุดไม่ได้หมายถึงการล้มเลิก แต่มันคือการพักใจเพื่อจะมองเห็นให้ชัดขึ้น